Fintoch การลงทุนเงินกู้แบบกระจายอำนาจ เป็นแพลตฟอร์มการให้ยืมทางการเงินแบบ peer to peer บนบล็อกเชน ผู้ใช้งานสามารถลงทุนใน Fintoch ในการกู้ยืมและจัดหาเงินทุน และรับผลประโยชน์ได้อย่างง่ายดาย คุณสามารถใช้ margin และ leverage น้อยลงเพื่อยืมเงินที่มากขึ้น เพื่อเป็นเครดิตในการลงทุนในโครงการ DeFi ระบบการเงินไร้ตัวกลาง และ Decentralized Exchange กระดานเทรดที่ไม่มีคนกลาง Fintoch ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยแบบไฮบริดด้วยความก้าวหน้าและเทคโนโลยีการเข้ารหัส เช่น กระบวนการยืนยันที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ยื่นข้อมูลและผู้ตรวจสอบข้อมูล และการใช้ลายเซ็นดิจิตอลเฉพาะที่สามารถสร้างขึ้นได้จากการรวมกันของลายเซ็นที่ไม่ซ้ำกัน ช่วยให้ผู้กู้ใช้แพลตฟอร์มและโหนดตรวจสอบร่วมกัน เพื่อจัดการกองทุนของนักลงทุนในกระเป๋าสตางค์โดยใช้สัญญาอัจฉริยะเพื่อลดความเสี่ยงทำให้นักลงทุนรู้สึกว่าเทคโนโลยีไฮบริดของแพลตฟอร์มการให้ยืมมีความปลอดภัยสูง Fintoch ทำหน้าที่อย่างไร ยกตัวอย่างอลิสผู้กู้ยืมเงินขอสินเชื่อ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในรอบ เจ็ด วัน บนระบบ Fintoch อลิสต้องจ่ายเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ขอกู้ให้กับสัญญากู้จับคู่และสัญญากลุ่ม และสร้างกระเป๋าสตางค์สัญญาเงินกู้หลายลายเซ็นในเวลาเดียวกัน เมื่อหลายหลายกระเป๋าสัญญาเงินกู้ที่มีหลายลายเซ็นถูกสร้างขึ้น ระบบจะสุ่มเลือกมา สิบ โหนดจาก หนึ่งร้อย โหนดการตรวจสอบที่ไม่ระบุตัวตน โดยใช้การเข้ารหัสที่ยืนยันระหว่างผู้ยื่นข้อมูลและผู้ตรวจสอบข้อมูล เพื่อสร้างคีย์ส่วนตัวสำหรับโหนดการตรวจสอบและสร้างกระเป๋าเงินสัญญาเงินกู้หลายลายเซ็นพร้อมกับผู้ยืมในแพลตฟอร์ม หากโหนดการตรวจสอบต้องการโกงร่วมกับผู้ยืม โมนการตรวจสอบความน่าจะเป็นที่ สิบ โหนดคือ หนึ่งใน สิบเจ็ด ล้านล้านสามแสนหมื่นล้านสามร้อยเก้าล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบ ดังนั้นการโกงจึงเป็นไปไม่ได้เลย โดยพื้นฐานแล้วการลงทุนแบบกระจายอำนาจที่ปลอดภัยคือสิ่งที่เราตระหนักอย่างแท้จริง ตัวอย่างเดียวกันบ๊อบเป็นนักลงทุน เห็นคำขอกู้เงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ของอลิสในระบบของ Fintoch แล้ว บ๊อบตัดสินใจลงทุนในคำขอของอลิสและโอนเงินลงทุนของเขาไปยัง wallet สัญญาเงินกู้ อลิสสามารถใช้เงินเหล่านี้เพื่อลงทุนในโครงการ DeFi อื่นๆ และระบบ Decentralized Exchange หรือ Cross Chain เมื่อใดก็ได้ เมื่อเวลาการยืมของอลิสหมดลง ดัชนีการสูญเสียของการลงทุนถึงเงื่อนไขการชำระบัญชี สัญญาอัจฉริยะจะชำระบัญชีเงินในกระเป๋าสัญญาเงินกู้โดยอัตโนมัติ และส่งคืนให้กับบ๊อบ บ๊อบจึงรับรายได้จากการลงทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ รายได้รายวันทั้งหมดที่สร้างขึ้นโดยผู้ใช้จะเข้าสู่กลุ่มเพื่อจับคู่สินเชื่อ Fintoch แบบเรียลไทม์และถูกจับคู่โดยอัตโนมัติกับคำขอเงินกู้ หนึ่ง วัน ซึ่งสร้างรายได้จากการลงทุนรายวันถึง หนึ่ง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าผู้ใช้เงินทุนในกลุ่มการจับคู่เงินกู้ สามารถถอนเงินได้ตลอดเวลาโดยไม่มีข้อจำกัด ดังนั้นรายได้การลงทุนของบ๊อบสามารถสร้างรายได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปได้ทุกวัน หากเขาเก็บรายได้ของเขาในแหล่งเงินกู้ จับคู่ไม่ว่าเงินกู้ของอลิสจะชำระคืนก่อน หรือหมดอายุ เจ็ด วัน สัญญาอัจฉริยะจะเริ่มชำระบัญชีของบ๊อบโดยอัตโนมัติ เงินลงทุนจะเข้าสู่แหล่งจับคู่ เงินกู้โดยอัตโนมัติ และบ๊อบสามารถเลือกที่จะควบคุมได้ มอบสิทธิ์ในการขอสินเชื่ออื่น หรือถอนเงินทันที นอกจากนี้บ๊อบยังสามารถรับรายได้จากการลงทุนรายวันเพิ่มเติมเทียบเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอฟ ที เอช จากการลงทุน หนึ่งร้อย ดอลลาร์จะสามารถรับ เอฟ ที เอช เทียบเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ และจำนวนเงินจะถูกแปลงตามราคาแบบเรียลไทม์ เอฟ ที เอช คือ เอฟ ที โอ ที่เป็นผลประโยชน์ส่วนหนึ่งของบริษัท Fintoch ผู้ที่ถือครอง เอฟ ที เอช สามารถเป็นผู้ถือหุ้นของ Morgan ดี เอฟ Fintoch จำนวนในการออกตลาดครั้งแรกของ เอฟ ที เอช คือ หนึ่งแสน หน่วย Fintoch จะโอนส่วนหนึ่งของกำไรรายวันไปยังกลุ่มการซื้อคืนสำหรับการซื้อคืน เอฟ ที เอช อีกครั้ง ที่ เอฟ ที เอช ทั้งหมดจะถูกทำลายทุกวันที่อยู่ใน Black Hole ซึ่งเป็นโปรโตคอลการ burn แบบกระจายอำนาจ และข้ามเครือข่ายที่ไม่ต้องรอการอนุมัติ และจะหยุดลงหลังจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอฟ ที เอช ถูกทำลายแล้ว ในท้ายที่สุดยอดรวมของ เอฟ ที เอช จะเหลือเพียง หนึ่งหมื่น หน่วย คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุนของ Fintoch Fintoch มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงข้อบกพร่องของการเงินแบบเดิม ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดด้วยการสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ของการเงินบนบล็อกเชน การพัฒนาระบบนิเวศทางการเงินบนบล็อกเชนแบบ Peer to Peer จะนำ DeFinance ไปสู่เป้าหมายใหม่ได้อย่างแน่นอน